สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ วันนี้ก็มาเสนอรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสินนะครับ วัดคูขุดนะครับ ปี 2544 นะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือน หลวงพ่อสินนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม นี่ ล่างนะครับ เป็นรอยเจาะอุด ฝาอุดนะครับ เป็นฝาอุดมีโค้ดตัวนะอยู่นะครับ เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อสินนะครับ หลวงพ่อสินถ้าเขามีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับผม นี่ ดูนะครับจีวรนะครับ ความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ บริเวณฐานนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่านะครับ หลวงพ่อสินนะครับผม นี่ปทุมรัฐนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ครับผิวพรรณเรียบตึงนะครับ ด้านหลังก็เป็นจีวรนะครับผ้าสังกะสีนะครับ มีความสวยงามนะครับ บริเวณฐานนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเขียนว่าพศนะครับ 2544 นะครับผม นี่นะครับ หลังนะครับ ส่องจากด้านข้างนะครับ จากด้านข้างก็จะพบเห็นร่องรอยการประกบนะครับ เป็นเส้นวิ่งแนวตรงวิ่งลงมานะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ นี่ นะครับผม ล่างนะครับ ล่างก็จะเป็นรอยแต่งตะไบนะครับ แล้วก็ อุดด้วยฝาทองแดงนะครับ แล้วฝาโค้ดก็เป็นรูปตัวนะนะครับ นี่ รูปิดฝานะครับ เห็นรูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ก็ เป็นรูปหล่อที่ ถึงว่าไม่ทันหลวงพ่อสินนะครับ แต่ก็มีประสบการณ์ดีเช่นเดียวกันนะครับ ราคาเล่นหายังไม่แรงนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ก็น่าบูชาน่าสะสมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ พยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องแม่ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ